ทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นกลุ่มชาติไหน แน่นอนว่าแต่ละชาติแต่ละกลุ่มก็ต้องมีวัฒนธรรม และสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจและเป็นสากลก็คือ พิธีกรรมนั่นเอง และหนึ่งในพิธีกรรมที่สะท้อนวัฒนธรรมได้อย่างลึกซึ้งที่สุดก็คือ งานศพค่ะ งานศพที่เราแต่งขาวแต่งดำกันไปนั่นแหละ แต่ว่าทุกคนเคยสงสัยกันไหมคะว่า ที่มาของการใส่ชุดดำชุดขาวไปงานศพเนี่ย มันมาได้ยังไง และการปรับเปลี่ยนธรรมเนียมนี้ในสังคมไทย มันเกิดขึ้นได้ยังไง เกิดเมื่อไหร่ และก่อนหน้านั้นคนไทยใส่สีอะไรล่ะ งานศพในอดีตกับปัจจุบันมันแตกต่างกันยังไง ถ้าเพื่อนๆก็สงสัยเหมือนกัน งั้นวันนี้เราไปหาคำตอบกันเลยค่ะ ธรรมเนียมการใส่ชุดสีเพื่อแสดงความไว้ทุกข์นั้นมีประวัติศาสตร์อันยาวนาน และก็มีความหลากหลายทางภูมิศาสตร์อย่างน่าทึ่งเลย ในสมัยโบราณ ทั้งในโลกตะวันตกและโลกตะวันออก สีขาวเป็นสัญลักษณ์แห่งความบริสุทธิ์และการเริ่มต้นใหม่ ก่อนที่สีดำจะเข้ามาครอบงำโลกตะวันตกนั้น สีขาวจริงๆแล้วถือเป็นสีแห่งการไว้ทุกข์ในหลายวัฒนธรรมโบราณเลยค่ะ อย่างเช่น ในยุคจักรวรรดิโรมัน ผู้คนมักสวมใส่โทกาสีขาวหรือว่าผ้าคลุมสีขาวในงานศพ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์ของจิตวิญญาณและความเคารพต่อผู้ที่จากไป และธรรมเนียมนี้ก็ยังสืบเนื่องมาถึงการใช้ผ้าสีขาวสะอาดในการห่อศพด้วย ส่วนในเอเชียตะวันออก สีขาวถือเป็นสีหลักของการไว้ทุกข์มาอย่างยาวนาน โดยเฉพาะในประเทศจีน เกาหลี และญี่ปุ่น เพราะว่าสีขาวสื่อถึงการกลับคืนสู่ความว่างเปล่า การเริ่มต้นใหม่ และความบริสุทธิ์จากทางโลก การใช้ผ้าดิบสีขาวก็เลยสะท้อนความเชื่อเรื่องวัฏสงสารอย่างลึกซึ้งเลย แต่ว่าต่อมาก็มีการเปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญที่ทำให้สีดำกลายเป็นสัญลักษณ์สากลของการไว้ทุกข์ที่มีรากฐานมาจากยุโรป โดยมีการพัฒนาที่น่าสนใจเลยค่ะ ในสมัยยุคกลางตอนปลายหรือว่าศตวรรษที่ประมาณ สิบสี่ สิบห้า การย้อมผ้าเป็นสีดำสนิทนั้นต้องใช้สีย้อมที่หายาก และก็มีขั้นตอนที่ซับซ้อน ทำให้ผ้าสีดำมีราคาแพงลิบลิ่ว การใส่ชุดดำไปงานศพจึงกลายเป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกถึงสถานะสังคม และความมั่งคั่งของครอบครัวผู้ตายด้วย ก้าวมาสู่ศตวรรษที่ สิบเก้า ในรัชสมัยของพระราชินีวิกตอเรีย แม้ว่าการใส่ชุดดำจะมีอยู่ก่อนหน้านั้นแล้วในหมู่ชนชั้นสูงของยุโรป แต่ว่าพระนางวิกตอเรียได้ทำให้ธรรมเนียมนี้กลายเป็นกฎที่ยากจะหลีกเลี่ยง โดยมีปัจจัยที่สำคัญที่สุดก็คือ การสวรรคตของเจ้าชายอัลเบิร์ต พระสวามีของพระนางวิกตอเรียในปีคศหนึ่งแปดหกหนึ่ง ซึ่งทันทีที่เจ้าชายอัลเบิร์ตสิ้นพระชนม์ สำนักพระราชวังก็ได้ออกระเบียบการไว้ทุกข์ของราชสำนัก ซึ่งกำหนดให้ข้าราชบริพารและผู้ที่ต้องมาเข้าเฝ้าแต่งกายด้วยชุดดำตามระยะเวลาที่กำหนดอย่างเคร่งครัด ในส่วนของพระราชินีวิกตอเรีย พระองค์ทรงฉลองพระองค์ชุดดำสนิทเพื่อไว้ทุกข์ตลอดช่วงชีวิตที่เหลือ สี่สิบ กว่าปี และการกระทำนี้ได้สร้างแบบแผนอันเคร่งครัดให้แพร่หลายไปทั่วโลกตะวันตก ถึงตอนนี้เราอาจจะสงสัยกันนะคะว่า ข้อบังคับนี้ข้าราชบริพารจะต้องแต่งตัวยังไง ไว้อาลัยกันนานแค่ไหน แล้วเป็นข้อบังคับที่ส่งผลไปถึงประชาชนด้วยไหม ไปฟังกันต่อค่ะ สำหรับข้าราชบริพารและผู้ที่เกี่ยวข้องกับราชสำนัก จะมีกฎเกณฑ์ที่เข้มงวดและก็มีกำหนดเวลาอย่างชัดเจน ซึ่งกำหนดโดยสำนักพระราชวัง เมื่อมีการสวรรคตของสมาชิกสำคัญในราชวงศ์อย่างเช่นเจ้าชายอัลเบิร์ตเป็นต้น ราชสำนักจะประกาศระยะเวลาไว้ทุกข์อย่างเป็นทางการ โดยจะแบ่งเป็นช่วงต่างๆ และมีกำหนดการคร่าวๆดังต่อไปนี้ค่ะ การไว้ทุกข์อย่างเป็นทางการสำหรับการสวรรคตของเจ้าชายอัลเบิร์ตนั้นกินเวลาหลายเดือน ก็จะเป็นช่วงระยะเวลาไว้ทุกข์แบบเต็มรูปแบบเลยสำหรับข้าราชบริพาร สำหรับผู้หญิงในราชสำนัก มักจะถูกกำหนดให้ใส่ชุดดำสนิทและผ้าเครปตามช่วงดำสนิทหรือว่า full mourning ที่เข้มงวด โดยทั่วไปมักจะกำหนดเป็นระยะเวลาหนึ่งปีสำหรับญาติสนิทของกษัตริย์หรือว่าญาติสนิทของผู้ตาย แต่ว่าพระราชินีวิกตอเรียก็ทรงกำหนดให้ผู้ที่อยู่ใกล้ชิดต้องใส่ชุดไว้ทุกข์ไปอีกนานเลย และแม้การไว้ทุกข์อย่างเป็นทางการจะสิ้นสุดลง แต่พระราชินีวิกตอเรียก็ทรงคาดหวังให้ผู้คนในราชสำนักของพระองค์คงไว้ซึ่งการแต่งกายที่สุภาพและเรียบง่าย ซึ่งทำให้ชุดสีดำ สีเทาเข้มหรือว่าสีม่วง หรือที่เขาเรียกว่า half mourning colors ก็ยังคงเป็นที่นิยมในหมู่ข้าราชบริพารไปอีกหลายปีค่ะ ในด้านของประชาชน จริงๆแล้วไม่มีการออกกฎหมายบังคับให้ประชาชนทั่วไปต้องใส่ชุดดำค่ะ แต่ว่าในทางปฏิบัติ ธรรมเนียมนี้กลายเป็นข้อกำหนดทางสังคมที่เข้มงวดมาก เพราะว่ามันมีแรงกดดันทางสังคมขึ้นมาค่ะ หลังจากการสวรรคตของเจ้าชายอัลเบิร์ตในปีคศหนึ่งแปดหกหนึ่ง และการที่พระราชินีวิกตอเรียทรงไว้ทุกข์ตลอดชีวิตที่เหลือ ทำให้การแต่งกายด้วยชุดดำเพื่อไว้ทุกข์กลายเป็นสัญลักษณ์ของความเคารพ ความมีเกียรติ และสถานะทางสังคม ครอบครัวที่ไม่ไว้ทุกข์หรือว่าใส่เสื้อผ้าสีสันสดใส ก็จะถูกมองว่าไม่สุภาพ หรือแม้กระทั่งไร้ศีลธรรม ธรรมเนียมนี้แพร่หลายไปในทุกชนชั้น โดยชนชั้นสูงจะสามารถซื้อผ้าเครปสีดำด้านราคาแพงสำหรับการไว้ทุกข์เต็มรูปแบบ ส่วนชนชั้นกลางและล่างที่ไม่สามารถซื้อชุดใหม่ได้ ก็มักจะนำเสื้อผ้าเก่าไปย้อมเป็นสีดำ เพื่อให้สามารถปฏิบัติตามข้อกำหนดทางสังคมได้ค่ะ ความเข้มงวดสูงสุดของชุดดำยังคงอยู่เป็นเวลาหลายสิบปีหลังจากปี หนึ่งแปดหกหนึ่ง โดยเฉพาะในหมู่ผู้หญิง ซึ่งถือเป็นยุคที่แฟชั่นชุดไว้ทุกข์เฟื่องฟูถึงขีดสุดเลยค่ะ นอกจากนี้ระเบียบการไว้ทุกข์ในยุควิกตอเรียก็ยังมีความซับซ้อนและมีการกำหนดระยะเวลาอย่างชัดเจนตามระดับความสัมพันธ์กับผู้ตาย โดยแบ่งออกเป็นหลายระยะค่ะ โอเค เราจะไม่พูดทั้งหมดนะ แต่ว่าทุกคนสามารถเปิดขึ้นมาดูจอตรงนี้ได้นะคะ เราทำเป็นตารางไว้ให้แล้วค่ะ จะเห็นได้เลยนะคะว่าชุดดำก็เลยไม่ใช่แค่เครื่องแต่งกาย แต่เป็นสัญลักษณ์ของความโศกเศร้าแบบสาธารณะ ที่ถูกกำหนดด้วยบรรทัดฐานทางสังคมและอำนาจของราชสำนัก ซึ่งธรรมเนียมนี้ก็ได้แผ่ขยายอิทธิพลเข้าสู่ภูมิภาคอื่นๆทั่วโลก รวมถึงประเทศไทยในเวลาต่อมาค่ะ สำหรับประเทศไทย ธรรมเนียมการใส่ชุดสีดำที่แพร่หลายในปัจจุบันนั้นไม่ใช่ของดั้งเดิมค่ะ แต่เป็นผลมาจากการรับและผสมผสานวัฒนธรรม ในประวัติศาสตร์ไทยดั้งเดิม สีหลักในการไว้ทุกข์ก็คือสีขาวและสีอ่อนอย่างเช่นสีครีมหรือว่าสีนวล ในราชสำนักมีการกำหนดให้ข้าราชบริพารใส่ผ้าขาวหรือว่าผ้าสีขาวนวลในช่วงไว้ทุกข์อย่างเคร่งครัด ซึ่งสีขาวนั้นเป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์ ความเศร้าโศกอย่างสงบ และเป็นการแสดงความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์หรือผู้มีสถานะสูง ในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น เมื่อมีงานพระบรมศพหรือพระศพ พระบรมวงศานุวงศ์จะมีการประกาศให้ข้าราชการและประชาชนนุ่งขาวห่มขาว หรือว่าใช้สีนวลเป็นเวลาตามกำหนดค่ะ ต่อมาการเปลี่ยนมาใช้สีดำในงานศพเริ่มปรากฏชัดในช่วงรัตนโกสินทร์ตอนปลาย โดยเฉพาะในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าเป็นต้นมา โดยมีเหตุผลหลักก็คือ การปรับปรุงประเทศให้ทันสมัย การรับธรรมเนียมชุดดำเข้ามา เป็นส่วนหนึ่งของกระแสการเลียนแบบราชสำนักยุโรป เพื่อแสดงให้เห็นว่าสยามเป็นประเทศที่ศิวิไลซ์และทัดเทียมอารยประเทศ การใช้ชุดดำในการไว้ทุกข์แสดงถึงการรับธรรมเนียมสากล โดยเฉพาะอย่างยิ่งธรรมเนียมของราชวงศ์อังกฤษในยุควิกตอเรีย ช่วงเริ่มต้น ธรรมเนียมนี้ถูกนำมาใช้ในราชสำนักและชนชั้นสูงเป็นลำดับแรก การประกาศไว้ทุกข์อย่างเป็นทางการจะระบุให้ใช้สีดำควบคู่ไปกับสีขาวในการแต่งกายเพื่อแสดงความอาลัย ต่อมาธรรมเนียมชุดดำก็แพร่หลายสู่สามัญชนมากขึ้นในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สองเป็นต้นมา เนื่องจากความเจริญทางอุตสาหกรรมทำให้การผลิตและการย้อมผ้าสีดำทำได้ง่ายและราคาถูกลง ประกอบกับการรับสื่อและวัฒนธรรมตะวันตกที่เข้มข้นขึ้นในยุคสมัยใหม่ค่ะ ปัจจุบันธรรมเนียมไทยจริงๆก็ถือว่าเปิดกว้างและก็ยืดหยุ่นนะคะ โดยที่เราเราเห็นกันเป็นส่วนใหญ่ก็จะใช้สีดำเป็นหลักค่ะ แต่ก็จะมีการอนุญาตให้ใช้สีขาวหรือว่าสีสุภาพอย่างสีเทาได้ค่ะ ซึ่งเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่ถูกผสมผสานกันอย่างลงตัว ระหว่างประเพณีดั้งเดิมกับอิทธิพลสากลค่ะ แล้วนอกจากสีชุดล่ะ มีอะไรเปลี่ยนไปสำหรับงานศพไทยอีกไหม แน่นอนค่ะ มีการเปลี่ยนไปที่นอกจากสีชุด ซึ่งก็คือในแง่ของพิธีการ ความเชื่อ และระยะเวลาเป็นอย่างมากเลยในช่วงหลายร้อยปีที่ผ่านมา ซึ่งนี่ก็สะท้อนการเปลี่ยนแปลงของสังคมไทย จากสังคมเกษตรกรรมสู่สังคมเมืองอย่างชัดเจนค่ะ งานศพในสมัยโบราณมักจะเป็นพิธีที่กินเวลายาวนาน แล้วก็เน้นการมีส่วนร่วมของชุมชนอย่างเข้มแข็ง ส่วนใหญ่จะจัดที่บ้านเป็นหลักค่ะ บางครั้งศพจะถูกเก็บไว้เป็นเวลาหลายเดือน หรือเป็นปีขึ้นอยู่กับฐานะของผู้ตาย และการรอฤกษ์ยามที่เหมาะสมสำหรับการฌาปนกิจ การเก็บศพไว้เป็นเวลานานยังแสดงถึงความอาลัยที่ยิ่งใหญ่ด้วย ในส่วนของพิธีกรรมก็จะเน้นการบำเพ็ญกุศลอย่างต่อเนื่อง อย่างเช่น การสวดพระอภิธรรม การทำบุญตักบาตรเพื่อส่งดวงวิญญาณของผู้ตายไปสู่ภพภูมิที่ดี ทั้งพิธีการยังมุ่งเน้นความศักดิ์สิทธิ์และความขลัง รวมถึงการจัดงานเพื่อให้เกียรติผู้ตายอย่างยิ่งใหญ่ตามสถานะทางสังคม นอกจากนี้ก็มักจะมีการเลี้ยงอาหารแขกอย่างเต็มที่ และก็มีมหรสพด้วย อย่างเช่น โขน ลิเก หรือการละเล่นพื้นบ้านตลอดทั้งคืนเลย เพื่อเป็นการให้เกียรติผู้ตาย คลายความเศร้า และเป็นโอกาสให้ญาติและคนในชุมชนได้มาสังสรรค์ด้วยค่ะ ตัดภาพมาที่งานศพในปัจจุบันที่มีรูปแบบที่กระชับรวดเร็ว และเน้นความสะดวกสบายมากขึ้น ซึ่งก็เป็นผลมาจากวิถีชีวิตแบบสังคมเมืองนั่นเองค่ะ ในปัจจุบันนี้งานศพก็มักจะจัดที่วัดเป็นหลักโดยข้อจำกัดด้านพื้นที่และสุขอนามัย และงานสวดพระอภิธรรมก็มักจะจัดเพียง สามถึงเจ็ด คืนแล้วฌาปนกิจทันที การใช้ห้องเย็นเพื่อเก็บรักษาสภาพศพได้เข้ามาแทนที่การเก็บศพที่บ้านนั่นเองค่ะ รูปแบบก็จะเน้นความเรียบง่ายและเป็นระเบียบ พิธีการทางศาสนาก็ถูกรวบรัดให้เข้ากับตารางเวลาและความสะดวกของผู้ร่วมงานและเจ้าภาพ โดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครและเมืองใหญ่ๆในประเทศไทยค่ะ ส่วนบทบาทของชุมชนในพิธีกรรมก็ลดลงเป็นอย่างมากเลย ผู้ร่วมงานส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นญาติสนิทหรือว่าเพื่อนร่วมงานคนรู้จักที่ใกล้ชิด การจัดเลี้ยงก็เน้นความสะดวกและรวดเร็วค่ะ แถมยังมีการนำเทคโนโลยีมาใช้อย่างเช่น การฉายภาพนิ่งหรือวิดีโอประวัติผู้ตาย การใช้ดนตรีบรรเลงเบาๆแทนมหรสพ และการใช้สื่อออนไลน์ในการแจ้งกำหนดการค่ะ จะเห็นได้เลยนะคะ ความแตกต่างเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าพิธีกรรมงานศพก็คือกระจกสะท้อนการเปลี่ยนแปลงของสังคมไทย จากสังคมเกษตรกรรมที่เน้นความสัมพันธ์ในชุมชน ไปสู่สังคมอุตสาหกรรมที่เน้นเวลาและปัจเจกบุคคลเป็นสำคัญ และก็เน้นการจัดการที่รวดเร็ว และก็เป็นระบบมากขึ้นตามบริบทของยุคสมัยใหม่ค่ะ วันนี้เราเห็นกันชัดเลยใช่ไหมคะ การเดินทางของสีชุดไว้ทุกข์จากสีขาวในยุคโรมันและจีน มาสู่สีดำในยุควิกตอเรีย และการผสมผสานในไทยที่ยอมรับทั้งขาวและดำ ล้วนเป็นหลักฐานที่ชัดเจนว่าวัฒนธรรมไม่เคยหยุดนิ่งค่ะ สีชุดที่เราใส่ไปงานศพในวันนี้ ไม่ได้เป็นเพียงการแสดงความเศร้า แต่เป็นการสืบทอดและผสมผสานทางประวัติศาสตร์หลายร้อยปีที่สะท้อนถึงอิทธิพลโลกตะวันตก และการปรับตัวของสังคมไทยค่ะ เราก็หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้และก็ชอบคลิปนี้กันนะคะสำหรับวันนี้ถ้ามีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดเราก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ ส่วนถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ชวนเพื่อนๆมาดู และก็ติดตามเพื่อมาหาคำตอบเรื่องอื่นๆไปด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ